สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน Jujutsu Kaisen และเพื่อนๆแฟน Maeosom ทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้าเกินรอของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะโกโจซาโตรุและเกโทซูบุรุนั่นเองครับทุกคน ในรูปแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบทอล์กโชว์หรือคณะตลกอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจทุกคน <laughs> มันจะเป็นแบบ แบบคณะโชว์ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากเราห่างหายกันไปนานสำหรับการรีวิวนะครับ เพราะว่าตอนนี้พูดง่ายๆว่าติดเกมครับ ติดเกมหลายเกมอยู่เหมือนกัน <laughs> ขอโทษก็เลยไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ผมจะให้เป็นสัปดาห์ของ Jujutsu Kaisen ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ ไม่ใช่ดิ มันเป็นหลังสัปดาห์ที่ Jujutsu Kaisen นั้นจบพอดีนะครับ ก็เลยจะทำเป็นจูจูสึทั้งเดือนเลยดีไหมนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกัน เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์จูจูสึไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคมาเรามาดูชุดนี้ขอโทษโกโจโทษที <laughs> นะครับผม มันเป็นชุดที่เรียกว่าไงเหมือนคณะตลกอะทุกคนแล้วไอ้สองตัวเนี้ย ผมต้องรอให้มันมาครบเว้ยผมถึงจะรีวิวได้ ไม่งั้นมันมาตัวเดียวแล้วเป็นรีวิวมัน แปลกๆนะครับผมโอเคมา เรามาดูกันก่อนว่าตัวกล่องเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมแกะเช็ค เพราะว่ามันเหมือนกับข้างในมันแปลกๆ มันไม่แน่ใจไงก็เลยแกะเช็คนะครับผมแล้วก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่เป็นไงโกโจซาโตรุนะครับผมแล้วก็เกโทซูรุนะครับ นี่มันเหมือนแบบ มันใช่เหมือนแบบว่าพวกตลกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้เป็นกล่องโกโจแน่เลยใช่ไหมอ๋อถูกแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องเกโทนะครับผมนี่ คล้ายๆทอล์กโชว์เนาะใช่ไหมทอล์กโชว์แล้วก็รายการตลกของญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะครับ จะแกะตัวไหนก่อนดีอะผมรู้สึกว่าขวาร้ายซ้ายดี เพราะฉะนั้นแกะขวาก่อน <laughs> อยากดูซูบุรุก่อนหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ตัวกล่องก็อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ข้างหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคมา เราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เพราะว่าเราแกะเช็คของไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้ ข้างในเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นตัวซูบุรุนะ ตัวขาแล้วก็ไม้นะครับ ขาตั้งไม้แล้วก็พื้นนะครับผมอุ้ย มันทำดีอยู่นะทุกคนไม่ได้ดูแบบก้องแก๊งนะ เพราะผมอะตอนแรกผมแกะกล่องมามันดูแบบเหมือนมันดูก้องแก๊งไงไม่รู้แต่ว่า พอดูอย่างนี้ก็เว้ย มันดูมันน่าก้องแก๊งขนาดนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนึงนะนี่ไม้แบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งที่พูดนะใช่ไหม แล้วก็อันนี้เสียบตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เสียบอันนี้ปั๊บพอย ปึ๊บแล้วอันนี้ก็เป็นฐานนะครับของซูบารุนะครับผมโอเค ปึ๊บ อ่ะให้ดูตอนต่อตัวเลยแล้วกันนะทุกคนนี่ก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย หน้าตาก็จะจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เลยอ่ะเฮ้ยต่างหูต่างหูนะ มีเน็กทงเน็กไทนะครับผมโอ้ ทรงนี้แบบเอาไว้เล่นมุกกันนะตลกเลยนะอย่างเงี้ย <laughs> นะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ปะ ถูกต้องนะครับผมก็จะมีความโค้งนิดนึงนะเดี๋ยวเห็นไหมเหมือนแบบกำลังโค้งแบบคำนับนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ไม้เนี่ยน่าจะต้องตั้งตรงกลางเนาะไม้อ๋อไม้นี้จะต้องออกข้างนอกนะครับไม้ฝั่งนี้ออกข้างนอกโอเค มา ซูบารุไปแล้วนะครับต่อไปเป็นโกโจซาโตรุนะครับอันนี้ป้ายน่าจะอยู่โกโจแน่เลยป้ายตรงเนี้ยหรือว่ามีปะวะไม่แน่ใจลองดูปึ๊บ ไม่รู้ว่ามีไหมนะน่าจะมีนะครับ มีป้ายมีป้ายมีป้าย เพราะว่าแกะเช็คนานแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีไหมป้ายแล้วก็จะเป็นนี่ครับ เป็นตัวไว้เป็นฐานนะครับอ๋อนี่ไงเป็นหลุมเสียบป้ายนะครับนี่แล้วก็ตัวซาโตรุนะครับแล้วก็หัวนะครับผม อันนี้เหมือนเขาจะใส่ผิดกันปะ ที่จริงแล้วเกโทต้องเป็นหัวนะแล้วก็โกโจก็ต้องเป็นขาดครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันต้องเป็นแบบนั้นมากกว่าใช่ปะเนาะ โอเคป้ายนะครับอ่านไม่ออกเลยเขียน Jujutsu Kaisen หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้นะเขียน Jujutsu หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าใครอ่านออกสามารถอ่านบอกได้นะครับผม แล้วก็ป้ายเสียบตรงนี้นะทุกคน ชึบ ชึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าวเสียบอย่างนี้อุ้ยสวยอะแต่มันน่ามีแบบเสียบต่อกันฐานสถานเนาะมันเหมือนกับอย่างเงี้ยถ้ามันไอเนี้ย เรียกว่าไงเดียมันเหมือน ถ้าแบบเลื่อนๆนิดนึงมันก็หลุดแล้วเนาะ นี่ แว่นสุดเฟี้ยวของเขานะครับนี่ แว่นโกโจซาโตรุนะครับตาสีฟ้านะทุกคนและอีกข้างหนึ่งขมิบตานะครับขมิบตา <laughs> นี่มีนาฬิกานะ นาฬิกานะครับผมนี่เน็กทงเน็กไทอุ้ย คือแบบทำดีนะผมว่าทำดีเลยนะ เหมือนแบบ มันเล่นตลกแบบของจริงอะ <laughs> แบบคู่ที่มันเล่นตลกจริงๆอะทุกคน เหมือนนะแบบผมดูทอล์กโชว์ญี่ปุ่นอะก็จะเป็นแบบเนี้ยทรงอันนี้เลยนี่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่ อย่างนี้ เห็นไหมแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าฐานมันอะเห็นปะทุกคนเห็นฐานมันใช่ไหม เนี่ยฐานมันถ้ามีแบบตัวแบบติดกันนะมันจะดีกว่านี้มันจะได้ไม่แยกกันนะครับอย่างนี้มันแบบ มันก็ยังแยกกันนะขยับนิดนึงก็เลื่อนแล้วนะครับผมโอเคนี่มาดิทุกคน เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ คือแบบใครอยากสะสมชุดนี้ผมโคตรแนะนำเลยอะมันเป็นชุดที่เหมือนกับไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Jujutsu Kaisen เลยคือแบบทำแยกออกมาโดยเฉพาะที่แบบว่าไอ้สองตัวเนี้ยสองตัวบาทตัวเนี้ย <laughs> แยกออกมาให้เหมือนกับคณะตลกคณะหนึ่งเลยอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับช่วงนี้ที่แบบทาคาบะมันออกมาปะก็เลยแบบทำ fig อันนี้ออกมาปะเพราะว่าพลังทาคาบะมันแบบทรงแบบ เกี่ยวกับการเล่นตลกการทอล์กโชว์อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะสอดคล้องกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมมั่วนะใครที่รู้ช่วยบอกผมทีนะว่ามันทำออกมาในเรื่องโอกาสอะไรนะครับแต่ว่าผมดูละชุดนี้นะครับถ้าใครไม่มีแนะนำให้เก็บนะครับเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่าง ดีมากดีมากๆนะครับผมโคตรแนะนำอันนี้นะแล้วก็ มาให้คะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับ2ตัวนี้ก็ผมให้คะแนนอยู่ที่ Triple S ไปเลยครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวที่ต้องแบบต้องซื้อ2ตัวจริงๆคือซื้ออยู่แยกตัวเดียวไม่สวยอ่ะคุณดูนะให้ทุกคนดูนะอ่ะ เนี่ยนะครับไม่สวยเห็นปะแยกตัวเดียวไม่สวยเลยนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างโกโจเงี้ยแยกตัวเดียวถามว่าสวยไหมก็ใช้ได้แต่ว่า ยังไม่ได้ถ้าอยู่รวมกันมันจะดูดีกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนมาเล่นกันสักมุกดีกว่าเนี่ยอย่างแตงโม ไม่น่าได้ <laughs> นี่เราต้องแบบอย่างสีเหลืองนี่แมงโก้อีโต้มีดอะไร <laughs> อะไรใช่อันนี้มั้ยวะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ตามสบายนะครับผมโอเคเราวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบ๊ายบายแบบนี้ สวัสดีครับทุกคนไปแล้ว หิวข้าวอ่ะที่ผมแบบตื่นเช้ามากเลยนะ 7 โมงเช้า <laughs> ถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย